ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อยครับ
ท่านผู้ชมครับ มาแล้วก็จริงนะแต่วันพรุ่งนี้มาแน่ๆวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ ครัวคุณต๋อยยกทัพ
ยกทัพเราจะยกความอร่อยไปบุกเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งครับ
นี่
พรุ่งนี้เจอกัน 13 พฤศจิกายน ยาวไปจนถึง 23 พฤศจิเลยครับ
ครับผม
บอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นบ้านนอกในกรุงบ้านทุ่งแดนไกล
โอ้โห
นะครับอยู่อำเภอไหนๆเราก็มาให้กำลังใจครัวคุณต๋อยได้
ครับ
ของอร่อยนะฮะของดีของเด็ดเหนือใต้ออกตก
อ๋อ
มุ่งตรงสู่สุราษฎร์ธานี
เด็ด
แล้วก็มีอาหารนานาชาติ
ใช่
อาหาร พื้นถิ่นก็มีอาหารหวานอาหารคาว
ใช่
fusion food มีหมดอ่ะ จะบอกว่ามีมาเหอะ
พูดง่ายๆไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้พูดง่ายๆว่าปีหนึ่งเจอกันหนหนึ่ง
ใช่อ่ะ
ใช่ครับ
เราก็เลยจัดหนักจัดเต็มสำหรับสุราษฎร์ธานีอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับแล้วเมื่อกี้ที่เขาพูดว่าของพื้นถิ่นก็มี
มี
นี่วันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีท่านผู้ชมนี่เป็นเมนูซึ่งแบบว่าเป็นอาหารพื้นถิ่นที่น่าสนใจมากๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นเมนูอร่อยจากวัตถุดิบพื้นถิ่นนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้เราเลยเอานำมาแสดงซึ่งในวันงานคือวันพรุ่งนี้ก็จะมีด้วยเผื่อท่านเห็นท่านจะได้บอกเฮ้ยอันนี้มีอย่างนี้อย่างนี้ด้วยเหรอและน่าสนใจจริงๆขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสุมิตาสุตันติราช
ใช่ครับ
เจ้าของเมนูจากวัตถุดิบพื้นถิ่นจังหวัดสุราษฎร์ธานีร้านกะปิครับ
คุณสุมิตาครับ สุมิตาสวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
คุณสุมิตาครับเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ข้างนอกนะครับแล้วผมยังพูดไม่เสร็จคุณก็ทำงี้แล้วนะครับ
เบรกเบรกเบรกมีเบรกมีเบรก
คุณเบรกเลยนะคุณจะเข้าเลยนะคุณรีบมากเลยเหรอครับ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะครับเสียงเป็นไรเนี่ยไม่ค่อยดีหรืออะไร
ไม่สไตล์เขาเป็นแบบ
ใช่ค่ะเสียงเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เสียงเธอแหบนี้ตลอดเลย
ใช่ อันนี้แตก
ใช่
สวย
เนื้อหนุ่มมาเลยนะครับอา
ไม่ใช่ครับผู้ชายไม่ใช่นั่นผู้ชาย
ไม่ใช่
เพิ่งแปลงเพศมาค่ะ
นี่ผู้หญิง จริงเหรอแปลงเพศ
ไม่จริง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แซวเล่น
ไม่ค่ะ
คุณเชื่อไหมสมัยนี้มันไม่ได้เป็นอะไรไงคุณแปลงเพศมาผมก็ไม่ได้ว่าอะไรผมจะแปลงบ้าง
เสียงก็แหบ โอ้ย
แต่ผมไม่แปลงเพศผมจะแปลงร่าง
ครับ
เอางี้ก่อนเลยนะครับ ที่เราพูดถึงว่าจริงๆนะมันเป็นเมนูวัตถุดิบจากท้องถิ่นจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยร้านกะปินี่เปิดมากี่ปีละ
ปีนี้ปีที่10แล้วค่ะ
ซึ่งเรียกว่าเป็นร้านยุคใหม่ร้านรุ่นใหม่แต่คุณคิดเมนูที่อย่างนี้ขึ้นมาได้ไงหรือมันเป็นเมนูของเดิมอยู่แล้ว
ครับ
จริงๆแล้วมันมีบางตัวที่เป็นเมนูเดิมอยู่แล้วแล้วเราก็เอาใช่ค่ะ
เป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมเป็นรสชาติแท้ใต้แท้ๆป่ะ
ใช่ใช่ค่ะเป็นอาหาร้ใต้แท้ๆทุกเมนูค่ะ
แทๆ งั้นผมถามทุกเมนูก่อนเอาเมนูแรกก่อนเลย อันนี้ท่านผู้ชมครับนี่คือแกงส้มปลาหมึกยัดไส้เงาะโรงเรียน
นี
ใช่ค่ะ
่ ของถิ่นเลย
อันนี้เหรอของเก่าเหรอ
ของถิ่นเลย
อันนี้เป็นเมนูแกงส้มมันเป็นเมนู
นี่
ของเมนู
แกงส้มของภาคใต้อยู่แล้ว
ภาคใต้อยู่แล้วใช
แล้วก็ยัดไอ้นี่มีอยู่แล้วแต่ไอ้ยัด
่ ใช่ค่ะ ปลาหมึกยัดไส้ก็มีอยู่แล้วแต่ว่า ด้วยความที่เราอยากจะชูเงาะเพลินปีนี้ เกษตรกร เกษตรกรเขารายได้เขาลดลงอะนะคะเราก็เลยอยากจะช่วยเขาฟื้นฟูโดยการที่ใช่
ใช่ เลย create
create เมนูร่วมกันกับทททค่ะ
อ๋อพัฒนาการท่องเที่ยว่ด้วยร่วม
ใช
ใช่ครับ
กับททท.ด้วยและจริงๆนะผลไม้ที่ว่าที่เงาะโรงเรียนนี้เป็น GI ของ
ใช่ครับ
ใช่
สุราษฎร์ธานี
ใช่
ใช่
ด้วย
ค่ะใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ประกอบกับแกงส้มปักใต้นี่มันเป็นอยู่แล้วแง่ๆอยู่แล้วรสชาติเป็นไงผมต้องขออนุญาตหน่อยหนึ่งนะฮะ
ได้เลยค่ะ
นี่ใช่ไหมอันเดียวกันเลย
ลอง
ได้ค่ะอันเดียวกันค่ะ
ใช่ไหม ต้องลองดูนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
คืออันนี้มันจะเป็นแบบตัว GI ที่เป็นของสุราษฎร์ธานีก็คือจะเป็นตัวเงาะโรงเรียนซึ่งจะมีเฉพาะเป็นฤดูกาลนะคุณผู้ชมครับพอพ้นฤดูกาลอ๋อก็ถามคุณสุมิตาว่ามันไปได้อีกแค่ไหนก็ไปได้อีกนิดหน่อยเท่าที่เราจะเก็บรักษาในความเย็นได้แต่ก็ถ้าเป็นช่วงที่ฤดูเงาะออกคุณมาได้เลยเราจะมีแบบนี้
โอ้อร่อย
ใช่ค่ะ
แน่นอน
ท่านผู้ชมนี่มันแกงส้มสุราษฎร์จริงๆนะเพราะมันไม่มีความแปร่งเลยนะ
อ่ะต่อ
คือมันไม่มีหวานเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะ
ค่ะก็แกงส้มตัวนี้เรา
ที่บ้านไม่มีน้ำตาลเหรอครับ
ไม่ใช่เขาคงเอกลักษณ์ของเขาไว้
แกงส้มตัวนี้แกงส้มตัวนี้เราทำให้หวานน้อยเพราะว่ามันได้ความหวานจากเงาะ
จากเงาะ
อ๋อ
เงาะโรงเรียนเขาจะเปลือกบางเขาจะ
มัน
ขึ้นชื่อว่าเปลือกบางกรอบหวาน อ่า
มันลงตรงเพะเลยใช่อันอย่างที่สองมันเป็นแกงเคยก็เรียกแกงเคยแต่มันเป็นแกงเคยไข่เป็ดชายาเป็นไงไหนเล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะ
อันนี้
เดี๋ยวก่อน
แกงเคยไข่เป็ดไชยาก็แกงก็เหมือนแกงคั่วแกงคั่วเนี่ยเป็นอาหารใต้อยู่แล้วก็คือรสชาติเขาก็จะชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่เราอยากจะชูตัวไข่เป็ดนะคะเราก็จะต้มไข่ประมาณให้มันขลุกขลิกหน่อยแล้วก็ไข่ก็จะเป็นยังมีความเป็นยางมะตูมนิดนึง
นี่
อ๋อก็คือจะเป็นไข่ทั้งลูกแบบที่อากำลังทำ
ใช่ใช่ค่ะใช่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เพราะฉะนั้นเมนูที่2อันนี้มันจะเป็นเมนูที่ twist ขึ้นมาเหมือนอันแรกอ่ะคือจากพื้นถิ่นเดิมแล้วก็ประกอบแล้วก็บิดขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อให้
ใช่
มีรสชาติใหม่ๆขึ้นมา
ใช่ค่ะรสชาติก็จะจัดจ้าน
มันจะออกเหมือนแกงคั่วไหมครับอา
บ้านคุณรสชาติจัดจ้านทุกอันเลยนะอันนี้ก็จัดจ้านจริงๆจริงๆเครื่องแกงเขาถึงเลยเขาถึงแต่เวลาที่ทำออกมาอย่างเงี้ยนี่มันคือไข่ถูกไหม
ทีนี้
ใช่ค่ะ
แล้วมันเป็นคล้ายๆไข่มะตูมใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลานี้ท่านผู้ชมปึ๊กออกมาอย่างเงี้ยนี่ไง
โอ้โหดูดิ
โอ้ยเยอะมาก
นี่ไง
สีชายา
ไข่
นี่ไง
เลยอะ
ใช่ไข่เป็ดก็จะแดง
ท่านผู้ชม นี่ไงท่านผู้ชม
เยอะเยอะมาก
เพราะฉะนั้นทำไมล่ะครับเดี๋ยวก็กินได้ครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปกลัวมันนะอย่าไปกลัว
ทานกับข้าวอร่อยมาก
มันไม่ได้กลัวแค่รู้สึกว่ามันแบบมันเยิ้มไง
มันนะครับ เกิดอ๋อมันเยิ้มนี่เดี๋ยวก่อนนะมันเยิ้มอย่างเดียวไม่พอ
อาลองหน่อยครับอาลองหน่อย
ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับคือรสชาติก็ถึงจริงๆอ่ะลองดู อ่ะดู
อืม
แกงเขาถึงไหม มันเป็นแกงคั่วที่
พริกแกงก็ ดุเดือด
ร้านนี้ถ้ากินหวานเอาน้ำตาลไปด้วยนะฮะ นี่มันไม่มีออกหวานนะครับ
ไม่มีออกหวานเลย
จริงๆเพราะฉะนั้นนี่เป็นเมนูที่สอง เป็นเมนูที่สองถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
ใช่
ซึ่ง
แล้วเมน
ค่ะ
เราใช้ไข่เค็มชายา แล้วก็มะพร้าวคั่ว
ใช่ค่ะ
นี่มะพร้าวคั่วคืออันนี้เป็นเมนูที่3ก็จะเป็น
ใช่ป่ะ อ๋อเมนูที่
อันนี้เป็นกะทิมะพร้าวกะทิของเกาะพะงัน
กุ้งผัด
อันนี้
ก็เป็นสินค้า GI เหมือนกันค่ะ
อันนี้เหมือนกัน
ส่วนอันนี้แกงที่3อันนี้ก็จะเป็นแบบกุ้งผัดซอสไข่เค็มชายามะพร้าวคั่วนี่ตัวนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เมนูนี้เพิ่ง create มาเลยเพราะว่าอยากจะ ให้มันมีความนัวของไข่แดงเค็มเราใช้ตัวไข่แดงเค็ม
เข้าใจ เดี๋ยวไปลองกันแต่อันที่สี่นี่น่าสนใจมากอันนี้คือหอยนางรมทาร์ตเหรอ
อันนี้ประมาณ โอ้โห อันนี้คือ คัสตาร์ดทาร์ตหอยนางรม
ค่ะเป็นคัสตาร์ดทาร์ต หอย
เชิญเลยครับคุณโก้ครับและช่วยบอกพวกผมด้วยครับท่านผู้ชมครับเขาทำคัสตาร์ดนะแต่เป็นคัสตาร์ดหอยนางรม เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเห็นนี่เป็นมิติใหม่จริงๆของอาหาร
พี่โกทานให้ติดหอยนางรมด้วยนะคะ
ต้องทานให้ติดหอยนางรมด้วยไม่งั้นจะไม่ได้ความรู้สึกใช่นะเอาไปเลยฮะทั้งตัวฟรึดหอยใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้อย่าพลาดนะ
พรุ่งนี้อย่าพลาดครับ
เจอกันนะฮะเจอกับความใหม่ๆนี้แล้วเผื่อท่านมีแนวคิดมาบอกเธอ เพราะว่าเธอก็จะได้เอาไปปรับปรุงและทำอะไรอีกมันหลายๆคืออย่างน้อยสุดร้านเนี่ยกะปิอ่ะมันจะมีเมนูแบบนี้เต็มไปหมดเลยทั้งร้าน
ครับ
ซึ่งมันจะเท่มากๆและของเดิมก็มีอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
อย่าพลาดครัวคุณต๋อยยกทัพพรุ่งนี้วันนี้ขอบคุณคุณสุมิตราเป็นอย่างยิ่งขอบคุณมากๆนะเธอ
แล้วก็
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ต้องขอบคุณบิสคับด้วยที่แบบนำเสนอเรื่องนี้ให้เรา
ใช่ บิสขับเขาช่วยไง
ครับ
อร่อยมาก
ใช่
นั่นไงเชื่อยังอ่ะมันใหม่สุดในโลกเลยนะไม่เคยเห็นหอยนางรมฝรั่งเศสยัง
มันเข้ากันได้ยังไง
นั่นไงฝรั่งเศสยังไม่ทำมันเกิดจากเราทำหอยตกลงไปไงอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ครับอันนี้ตั้งใจมาเธอเทียบรถแล้ว
พักสักครู่ครับพบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ข้าวแผะครับ
อันนี้มันคืออาหารในฝันเราเลยนะคุณผู้ชม
มันเป็นรสชาติซึ่งผมว่ามันเป็นเสน่ห์สุดๆเลย
มีความเผ็ดนิดๆแล้วปลาย่างหอมมาก
ดีใจมากที่มารายการอาคอ
ครัวคุณต๋อย